พี่น้อง พ้อเห็ดแล้วครับพ้อเห็ดแล้วพี่น้องเห็ดตะไคร้ครับ โอ้ยสวยสวยสวย สังคมเมืองพี่น้องแข่งขันกันหาเงินหาคำ สังคมบ้านนอก แข่งขันกันหาแนวอยู่แนวกินครับผู้ใด ขยันหาผู้ใด ขยันตื่นไปก่อนหมู่ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ มาหาเห็ดครับมื้อ คนคือเก่าครับมาเอาบุญเนื้อครับ หาเห็ดนำกันพี่น้อง บรรยากาศป่า คนเสียงรถมอไซค์ก็กำลัง เข้า ออกมาเรื่อยๆครับผู้กลับก็กลับผู้มาเติมก็มาเติมเรื่อยๆครับ ป้าจิกพี่น้องป้าจิก ป้าจิกป้าจิก แต่เห็ดตะไคร้เกิดเพราะว่าแดดออกมา หมู่บ้านนี่ก็แดดออกครับ เสียงรถเจ็บเห็ดเลยนะพี่น้อง พุ่นนะ ไปแล้วพุ่น โอ้คนหลายครับ มานมาบุพี่น้องคนมันหลายครับ ได้แกงได้ป่นบ่ เอาครับพี่น้อง พ้อเห็ดแล้วครับพ้อเห็ดแล้วพี่น้องเห็ดตะไคร้ครับ โอ้ยสวยสวยสวย เนี่ยพี่น้อง ตะไคร้งามครับ ดอกสวยๆเลย มี3ดอกครับ ทีนี้แม่ จังคือเว้ย พี่น้อง ตะไคร้ครับ มา เนี่ยดอกหนึ่ง นี่ครับใหญ่ๆนี่ มัน พี่น้องตะไคร้ หอมๆครับ หอมหอมหอมพี่น้อง เพิ่งได้ครับพี่น้อง ย่าง3 กิโลเกินครับ เพิ่งจะพ้อเห็ด นี่หน่อย เอาครับพี่น้องรอติดตามต่อไปครับ แดดออกแล้วครับ สว่างตาแล้ว พี่น้องพ้อเห็ดอีกแล้วครับ เห็ดหยังบุนี่ นางงัวซะเลยบุพี่น้อง มันเห็ดกินบ่เห็ดกินดอก ไปคุณยายเบิ่งครับ ค่อยไปถามพรานเจ หลายดอกเนี่ยพี่น้อง ไปละ ไปดอกนึงครับ เมื่อวานตูบหมบ นี่ครับนี่ดอกนึง เอาไหม เบิ่งแนวมันเห็ดกินมาเนี่ย
เออแม่นอยู่
เห็ดกินบ่ เดินเห็ดหยัง
เฮ็ดอิหยังวะเฮ็ดหนังงัวบ่
มันกินแล้วได้ไปโรงพยาบาลนะ
บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดรวมญาติดอกนะ
เตี้ย เห็ดกินอยู่นะ
เออ เฮ็ดรวมญาติขานี่สูงๆดอก
เตี้ย หนางัวว่าซั่น
เนาะแต่ทางมุนเนาะ ป้าหยางพวกขึ้นเปลี่ยนเนาะ ไปเบิ่งเปลี่ยน ไปได้ขึ้นเปลี่ยนนี่บ่
ใหญ่ทีครับ ขึ้นเขาครับบัด ไปทางไหนก็มีแต่รถคนหาเห็ดครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย พรานเจพาขึ้นเขาครับบัดนี้ ไปทางไหนไอ้
ขึ้นเขาขึ้นรถ เพราะว่าทางอะไรคนก็หลาย
<laughs> ทางใดก็คนหลาย เห็ดก็ยังบ่ทัน หลายครับ ขึ้นเขาพี่น้องขึ้นเขากัน หอมกินเห็ดอยู่ หอมกินเห็ดตะไคร้อยู่ไอ้ โอ้ยโดนค่อยสิพ้อดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหยังบุนี่ บึก เอ๊ะ ไปหน้ามาหลัง นี่ครับพี่น้องพอแล้วครับ น่าจะเป็นเห็ดตะไคร้ครับ แม่นบ่ คือเห็ดตะไคร้ครับแต่คือบ่หอม มันโดนพ่อเทียครับ คนหลายครับ ผ่านเก๋ทางไหนเนาะผ่านเก๋ ครับพี่น้องเห็ดที่ได้มาครับ ตะไคร้ ได้แกงน้อยอยู่ครับ แกงน้อยอยู่พี่น้อง เริ่มไหว้แล้วครับคนก็หลายอยู่แต่ว่าผู้ใดก็ได้อยู่ครับผู้เพิ่นไปไต่แต่เด็กแต่เช้า ให้ซุปชูกินครับพี่น้องซุปเห็ดตะไคร้ กับเห็ดรวม ถ้าแกงได้แกงน้อยอยู่ครับ เอาครับพี่น้องซุปเห็ดครับพี่น้องซุปเห็ดอันนี้พริกจีครับ ซุปเห็ดที่ไปเก็บมาครับ หอมจีครับ เดี๋ยวพาเบิ่งขั้นตอนการซุปเห็ดครับ ตำพริกกับหอม ได้บ่หลายครับพี่น้อง มันแกงกับแกงน้อยๆนะครับ ครับพี่น้อง เอาเห็ดเท่าลงครับ นี่ทั้งเห็ดตะไคร้ทั้งเห็ดร่วมครับในจำนี้นะครับเห็ดมื้อเช้านี่ที่เก็บมาครับ ต้มมาแล้วครับ ต้มมาแล้ว นี่พี่น้อง ป่นเห็ดครับ หลังจากไปเก็บมาเมื่อเช้านี้ สัง นี่ ตำอีกครับ เห็ดตะไคร้4 ดอกไม่ได้บุพี่น้อง ตำจักหน่อยครับ เอาครับ ได้ทีแล้ว ปรุงรสครับ ปลาร้า น้ำปลาครับ ชูรสเนาะ โอ้ ชูรสเปียก นาวครับ เป็นต้นหอมผักชีครับพี่น้อง ขายก็ขาย แลกก็แลก มาทางไหนอีก ไข่ไก่มาแล้วนะครับเด้อ แลกก็แลก ขายก็ขาย เปาะต่อเปาะ ตาต่อตา คุเล่ครับ บาดนี้ คุเล่ คุเล่ ซิมพี่น้องบาดนี้ ขั้นตอนสำคัญคือการซิมครับ เอาครับ ได้ที่แล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟครับ มากินซุปเห็ดนำกันครับพี่น้อง ซุปเห็ดตะไคร้ นี่ เห็ดรวมก็มีครับ พี่น้อง จะแซ่บบ่พี่น้อง คุยกับข้าวเหนียว นี่ เนี่ยโอ้นี่จูมเห็ดตะไคร้ เอาร้อนๆครับมันหายาก เอาร้อนๆเอาร้อนๆเนี่ย ครับเรียบร้อยซุปเห็ดตะไคร้บ่าวหนองบัวครับพี่น้อง สังคมเมืองพี่น้องแข่งขันกันหาเงินหาคำสังคมบ้านนอก แข่งขันกันหาแนวอยู่แนวกินครับผู้ใด ขยันหาผู้ใด ขยันตื่นไปก่อนหมู่ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้คนบ่ขยันปานใด ก็ได้กับข้าวอยู่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนี้เก็บเห็ดแล้วก็ ซุปเห็ดวิธีซุปเห็ดครับ เพื่ออยากเอาไปเฮ็ดตามครับง่ายๆครับพี่น้อง ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ่าวหนองบัวขออนุญาตลาไปส่ำนี้ครับโชคดีสวัสดีครับ พี่น้องมองมันแซ่บครับเนี่ย จุ่มๆเนี่ย คักปานยัง ไป